สวัสดีครับเพื่อนๆ ที่กำลังจะออดิชั่นนะฮะ การ คัดเลือกเสียงนะครับโดยการลงเสียงกับ Spot Radio แล้วก็ Spot วิทยุนะครับที่จะได้ร่วมงานกับเราทีมงาน Skyline Studio นะครับก็วันนี้นะครับจะมาสอนในส่วนของการเปิดหน้าเว็บนะฮะแล้วก็การแนะนำในส่วนของการดาวน์โหลดว่าคุณจะต้องทำอย่างไรกติกามีอะไรบ้างนะครับทีนี้เนี่ยเรามาทำความรู้จักกับเบราว์เซอร์กันก่อนนะครับเบราว์เซอร์เนี่ยจะมีทั้งหมด3เบราว์เซอร์ที่คุณได้รู้จักกันนะครับมี Internet Explorer นะฮะมี Firefox นะครับแล้วก็มี Chrome Google Chrome นะครับทีนี้ผมมีเบราว์เซอร์ทั้ง3ตัวแต่ผมขอเลือก basic ที่สุดนั่นก็คือ IE Internet Explorer นะครับซึ่ง ผมใช้ตัวนี้ส่วนใครที่ใช้ Firefox หรือว่า Google Chrome ก็ได้ครับไม่แปลกนะครับเข้าไปที่เว็บของเรานะครับก็คือเว็บนี้ หน้านี้ครับจะมีอธิบาย รายละเอียดนะครับอ่านดูเอาเองก็แล้วกันเนาะว่าต้องทำอย่างไรกันบ้าง ในส่วนของการดาวน์โหลดนะครับก็มีทั้งหมด36 สปอตโฆษณานะครับ36ตัวอย่างลองฟังดูก่อนว่าคุณชื่นชอบตัวไหนมากที่สุดนะครับอยากฟัง
ถ้าแอปเปิลแดง ทำให้คุณอยากจะลิ้มลอง
เซฟเป็นไฟล์ PDF นะครับ จะมี preview ให้คุณได้ดูก่อนนะครับเนี่ยฮะหน้าตาของสคริปต์เป็นอย่างนี้ บางเครื่องนะครับอาจจะมีภาษาที่แบบยุกยิกยุกยิกมั่วๆอ่านไม่ออกนะครับแล้วเอ๊ะจะอ่านยังไงล่ะนี่ครับมุมขวามือนะครับ มันเด้งมาเองเอาล่ะ จะมีเด้งขึ้นมา pop up เด้งขึ้นมาว่าคุณจะเซฟไว้ที่ไหนนะครับ บางเครื่องนะครับถ้าเป็น Windows XP นะฮะ หน้า Open Save Cancel เนี่ยจะมาอยู่ตรงกลางนี้ครับ นึกออกไหมฮะ แต่ Windows 7 นะครับเวอร์ชันใหม่ๆเนี่ยจะมาอยู่ด้านล่างแบบนี้ ก็เลือก Save As ครับ เซฟไว้ที่หน้าจอเนาะ Desktop เปลี่ยนชื่อมันหน่อย พอ Open มาแล้วนี่ครับเราจะได้สคริปต์หน้าตาเป็นแบบนี้นะฮะ ก็ title ก็จะบอกว่ามีสคริปต์นี้เสียงของใครและจะมีไกด์บอกตรงนี้นะครับผมจะไกด์อธิบาย ในทุกๆอันนะครับก็จะละเอียดหน่อยนะฮะเพราะว่าบางสปอตเนี่ยจะมีทั้งหมด3เสียง4เสียงแต่ผมจะกำหนดให้คุณอ่านเสียงนี้เสียงนี้เสียงนี้ อย่างตรงนี้ครับ เวลาคุณเข้ามาหน้าผมแล้วเนี่ยหน้าเว็บตรงนี้แล้วนะฮะแล้วมันไม่มี playlist แบบนี้ครับให้กด play มันกดไม่ได้ฟังไม่ได้เอ๊ะ แล้วฉันจะรู้ได้ยังไงว่าสปอตตัวนี้เป็นสปอตที่ ต้องการสปอตตัวนี้เป็นเสียงที่ฉันอยากจะลง ก็ มันอาจจะลำบากนิดหน่อยนะครับก็คือคุณต้องดาวน์โหลดทั้งหมดเลย นะครับดาวน์โหลดเป็น MP3 มาไว้ในคอมของคุณทั้งหมดเลยทั้ง36ตัวนะครับแล้วก็มาเลือกว่าสปอตตัวไหนเนี่ยเหมาะกับเสียงของเรานะครับ วิธีการดาวน์โหลดไฟล์ MP3 นะครับ ถ้าใครจะดาวน์โหลดเสียงเอามาไว้ในเครื่องนะฮะ ก็เหมือนกันครับ เมื่อกี้เราก็คลิกไป ที่หน้านี้ 3 ซึ่งโหลดมาแล้วอยู่หน้าจอแบบนี้ แล้วก็มีแล้ว ก็ต่อไป ก็จะเป็นขั้นตอน ในส่วนของการบันทึกสปอตนะครับ ชมคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ
There's so many things I like about you.